ครับ สวัสดีครับ กับวิถีของข้อยตามฮอยเกษตร วันนี้เราจะมาคุย เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูนะครับ ของไพศาลฟาร์ม101สำหรับการเลี้ยงหมูก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่น่าสนใจครับ เพราะว่าทำได้ตลอดทั้งปี ส่วนการที่จะเลี้ยงให้มีผลกำไรหรือว่าประสบความสำเร็จนั้นก็มีองค์ประกอบปัจจัยหลายอย่างนะครับ ก็ อาหารสายพันธุ์การจัดการนะครับ เพื่อเป็นการ ลดต้นทุน แล้วก็ควบคุมคุณภาพของลูกหมูนะครับ ก็คือจำเป็นต้อง มีการเลี้ยง หมู แม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกหมู ไว้สำหรับขุนเองนะครับ สำหรับฟาร์มเราก็ มี เล้าสุกรแม่พันธุ์ เพื่อผลิตลูกสุกรเข้าป้อน เล้าขุนครับ สำหรับการผลิตสุกรของเราก็ ขั้นตอนการผลิตก็ มีหลายขั้นตอนครับ อาจจะ คล้ายๆหรือแตกต่างกับฟาร์มอื่นบ้าง นะครับ แล้วแต่ละฟาร์ม ซึ่งการเลี้ยงหมูก็ เป็นอาชีพที่ มีการลงทุนค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็แล้วแต่ที่จะ จัดการของแต่ละฟาร์มนะครับ ซึ่งผลตอบแทนหรือว่าราคาตอนนี้ก็น่าสนใจอยู่ แล้วก็ สิ่งที่น่าเป็นห่วงอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องโรคนะครับ ก็คือต้องมีการจัดการดูแลที่ มีประสิทธิภาพ มี การใส่ใจในการจัดการทุกขั้นตอน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกหมูอนุบาล ซึ่งหลังจากคลอด เสร็จแล้วก็จะมาอนุบาล เพื่อจะ ฝึกให้ลูกหมูกินอาหารเก่งแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ลงสู่เล้าขุน คำนี้ก็เป็น หมูขุน ซึ่งเราก็จะมีคอก แล้วก็มีส้วมให้ลูกหมูให้หมูได้ ลงเล่นน้ำแล้วก็แช่น้ำเพื่อคลายเครียดแล้วก็ เพื่อ กำจัดกลิ่น ช่วยในเรื่องของกลิ่นได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าขี้หมูก็จะ เราก็จะใส่ลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็ มีการล้างลงบ่อแก๊สนะครับ ช่วยในเรื่องของกำจัดกลิ่นแมลงวันได้ ระดับหนึ่ง ซึ่งผลพลอยได้จากการเลี้ยงหมูก็ นอกจากการที่จะขายหมูได้ ราคาจากการขายหมูนะครับ ก็จะมีผลพลอยได้อย่างเช่น แก๊ส ขี้หมู ปุ๋ย ทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมา คุย พอคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหมู ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่น่าสนใจ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ควร สำหรับแนวคิดนะครับก็คือต้องทำหลายๆอย่าง เพื่อลดความเสี่ยงครับ